เชี่ยมึงกูแม่งดักอาตาย
โอเค กลับมาอยู่กับ Slender Good กับ มึงใครเนี่ย เฮียโมกุด เอากดดี เฮ้ยกูว่ากูไปดูทางห้องพยาบาลก่อนดีกว่า
ห้องพยาบาลไม่มีหรอก
นี่
ไอ้ไม่
เชื่อกูดิ
เชี่ยโม
ที่ไม่มีจริงว่ะ
นะกูบอกว่ากูมีคีคิมสันกูไม่ใช้สแตนอ่ะเออ
ไม่เชื่อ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 
มึงต้องเชื่อเว้ยกูไม่ได้โม้
ไม่เชื่อครับโม โม เธอใครแล้วอันไหวท้องเธอนั้นอย่าปั่นหัวใจ อุ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจ
เอามง ไปยิงป่า
ลิงป่าพ่อมึงก็เป็นลิงป่ามึงทำดิ
ไอ้กูเจอแล้วกูเจอแล้วไอ้เชี่ยไม่อยู่โรงอาหารนี่ไอ้เชี่ยกูเดินหาทั้งงาน
ไอสัตว์มึงเก็บแล้วเอาโมกุดมาแน่
มึงกูไม่มีจริงหรอกมันปัญญาอ่อนไอ้เชี่ยไม่ได้ผ่านหน้ากูโอ้ยกูเชี่ยกูดูหัวหน้ากู เอากูขึ้นแกโอ้กูเป็น innocent เลย innocent อ่ะเออ impostor
อุ้ยมันอยู่ข้างนอก ฟิล์มฟิล์ม อุ้ย
เฮ้ยมึงอย่าเปิดออกมานะ
What the fuck was that?
อุ้ยอุ้ย
เปิดออกมาขอร้อง
เฮียกูลงหลุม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 มันไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูไม่เห็นกู
ตายเหรอ
เอ้ยนี่เจอแล้ว นี
ไหนโอ้สวย
่ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยว
โอ้ยเชี่ยมึงกูแม่งดักอาตาย
นี่
นี่เดี๋ยวกูช่วย
เหลือแผ่นเดียวเลย เหลือแผ่นเดียวเหลือแผ่นเดียว
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเว้ย แกนี่กูด้วย กูตายไปเพราะมันดักกู
กูตายแล้ว
เอา จริงไหมเนี่ย
จริง
ตัดคลิปจบคลิปจบ